ผมต้องการอาสาสมัครจากผู้ชมใครอยากมีส่วนร่วม ฉัน เราด้วย โอ้ พวกเธออยากมีส่วนร่วม งั้นขึ้นมาบนเวทีเลย สวัสดีหนูๆที่น่ารัก เดี๋ยวฉันแสดงเคล็ดลับให้พวกเธอดู หมวกใบนี้ดูว่างเปล่าใช่ไหม ถ้าฉันหยิบไม้กายสิทธิ์ขึ้นมาแล้วก็เสกคาถา มันจะเกิดเวทมนต์ขึ้น จากนั้นก็มีกระต่ายน้อยๆน่ารักออกมาจากหมวก คิดว่าไงล่ะ เจ๋งใช่ไหม ทีนี้อยากเห็นคนอื่นต่อกันไหม ตอนนี้กระต่ายน้อยตัวนี้จะกลายเป็นช็อกโกแลต มาดูกันว่าได้ผลหรือเปล่า ใช่แล้วมันสำเร็จ ฉันก็อยากลองเหมือนกัน มาเปลี่ยนโทรศัพท์ให้เป็นช็อกโกแลตกัน เฮ้ย ไม่มีทาง ฉันอยากกินช็อกโกแลต Pop It ไม่นะจูลี่อย่าเอาหมวกไป โอ้นี่มันแย่แล้ว ฉันรู้วิธีแก้ไขปัญหา ตอนนี้พวกเธอต้องไปที่ challenge เยี่ยมมาก และพวกเธอกำลังดูตอนใหม่ challenge ระหว่างของจริงกับช็อกโกแลต ขอให้ดูให้สนุกนะทุกท่าน เฮ้ย เราหลุดมาที่ไหนเนี่ย นี่คือ challenge แน่นอนหวัดดีบริตนี่ มาเปิดฝากันเถอะ โอ้โห มันคือ iPhone นะอ๋อ เราโชคดีจังเลยเจ๋งอะมันคือ iPhone 15 สวยจังเลย ฉันจะถ่ายเซลฟี่แล้วโพสต์ลงทุกโซเชียลให้หมดเลย เอ้ย ไม่ทำงานนะโอ้ iPhone ของฉันเป็นช็อกโกแลต ว้าว อร่อยมากๆเลย แน่นอนมันไม่ใช่ของจริงแต่ก็เจ๋งเหมือนกัน อร่อยอะ ว้าว เจ๋งไปเลยอะฉันก็อยากลองบ้าง นี่ จูลี่มองอะไร ใช่ มาดูดีกว่าว่าฉันมี iPhone แบบไหน อาจเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะโหสวยจังเลยโอ้ยเจ็บจัง บริตนี่ฉันได้ iPhone จริงๆอะทำไมต้องหัวเราะเยาะด้วย iPhone ของฉันก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันแหละ พอลองเปิดแอปก็มีช็อกโกแลตอยู่ในโทรศัพท์ด้วย เยี่ยมไปเลย มาลองกัน มันได้ผลจริงๆ อร่อยมาก วิเศษไปเลย ฉันเพิ่งดื่มช็อกโกแลตจากโทรศัพท์ของฉันแหละบริตนี่ ว้าว เจ๋งจัง ยังมีอะไรอีกไหมนะ มีแอปอื่นด้วย มันกลายเป็นลูกกวาดสกิทเทิลสุดยอด ฉันอยากกินให้หมด อร่อยจัง สกิทเทิลไหลออกมาจากโทรศัพท์ของฉันจริงๆ เหลือเชื่อ ฉันก็ไม่อยากเชื่อเลย จูลี่ ให้ฉันลองบ้างได้ไหมอะก็ได้ ลองสิ เจ๋งไปเลยมาลองกัน อะไร มีแค่ลูกกวาดอันเดียวเองอะสกิทเทิล1 เม็ดถามจริง ฉันอยากกินมากกว่านี้อะเฮ้ย หยุดหัวเราะได้แล้วจูลี่ เธอกินทุกอย่างจนแทบไม่เหลือให้ฉัน อย่างน้อยก็ได้กินอันนึง รู้สึกแย่แทนบริตนี่จัง โอ้ลูกกวาดสกิทเทิลส์รวบรวมทั้งหมดแล้วแบ่งปันกับเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันกัน บริตนี่มากินด้วยกันนะ ว้าว ขอบคุณนะจูลี่ มาเปิดฝาของแต่ละคนกัน โอ้โห มันคือจุ๊บจุ๊บอะน่าทึ่งจริงๆใหญ่มาก งั้นก็มาลองกันเลย โอ้โหเจ๋งจังเลย ของฉันก็ด้วยโอ้ ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เพราะว่าเราได้อมทั้งคู่ งั้นเรามาแข่งกันว่าใครจะกินได้หมดก่อนกันดีไหม3 2 1ไปกันเลย ฉันต้องชนะอมยิ้มของฉันอร่อยมากจนหยุดไม่ได้แล้วโอ้านี่ไม่ใช่คาราเมลนี่ ฉันได้อมยิ้มจากช็อกโกแลตนะเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆวิเศษที่สุดฉันชอบ ฉันต้องการมากกว่านี้ ฉันกินได้เร็วกว่าจูลี่แน่นอนบริตนี่เป็นยังไง โอ้ เธอมีช็อกโกแลตเป็นจุ๊บจุ๊บเหรอ เธอต้องกินได้เร็วกว่าแน่นอน ทำยังไงดีเนี่ย เวลาก็จะหมดลงแล้วเฮ้ยเหนื่อยจังเลือดของฉันก็แดงแล้วก็บวมด้วย ทำยังไงดี จริงด้วย ฉันสามารถทำลายอมยิ้มได้ มันต้องดีกว่าแน่นอน ใช้ค้อนทุบให้มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกันยูฮู สุดยอดไปเลย อายน่ากลัว ฮะ สนุกจัง ทีนี้ก็สามารถกินทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว อะไรอ่ะ เธอกินเร็วไปไหม จะหมดแล้วเหรอ ฉันต้องได้ความเร็วเหมือนกัน อร่อยจังเลย เหลือแค่ไม่กี่ชิ้นแล้ว ฉันกินหมด หมดเวลาด้วย ฉันกินเร็วกว่าฉันชนะแล้วยูฮู ขอฉันลองคนแรกนะ มันคืออะไรอ่ะ โอ้โห มันคือแหวนนะเจ๋งไปเลย สวยงามมาก และมันก็เข้ากับฉันสุดๆอ๋อกลิ่นหอมๆ แล้วก็หวานด้วย โอ้ว้าว ฉันมีแหวนจากช็อกโกแลตอะมันอร่อยจังเลยบริตนี่กินได้อร่อยจัง ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ โอ้จริงสิ มาหาคำตอบกันว่าอะไร โอ้โห ฉันก็มีแหวน เพชรเปล่งประกายสวยงามมากๆ สุดยอด แต่ว่าทำไมฉันต้องการแหวนจริงๆด้วย ในเมื่อช็อกโกแลตทั้งอร่อยและก็หวานกว่า นี่บริตนี่ มาแลกแหวนกันไหม ฮะไม่มีทางอะ เฮ้ย เป็นไปตามคาด แต่ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะโทรเรียกเพื่อนๆของฉันมาหวัดดีมาหาหน่อยนะ เดี๋ยวนี้เลย โอ้ พวกเขาอยู่นี่แล้ว เจ๋งหวัดดีทุกคน บริตนี่นี่คือเพื่อนๆของฉัน คนขายเพชรพลอยแล้วก็ขายขนม ไอเดียของฉันไม่ได้ซับซ้อนอะไร ฉันจะขายแหวนให้กับไมค์ ฉันต้องดูก่อนนะ ต้องส่องให้ละเอียด โอ้โห มันคือเพชรจริงๆไม่อยากเชื่อเพชรแท้เลยสุดยอด ฉันจะเอาแหวนวงนี้และนี่เงิน ว้าว ฉันขอมอบเงินทั้งหมดให้กับนิโคลเธอขายขนมหวานที่สวนสนุกอ๋อมีเงินเยอะมาก เพียงพอกับกล่องแหวนจากช็อกโกแลตแน่นอน รับไปเลย
Thanks.
โอ้ไม่อยากจะเชื่อขอบคุณนะ ทีนี้ก็มาเปิดกล่องกัน และนี่คือแหวนจากช็อกโกแลต น่าทึ่งมากๆ ฉันมีแหวนเยอะจริงๆเลย สามารถกินได้ทั้งปีแน่นอน โอ้โห แต่ว่าฉันมีแค่แหวนวงเดียว ฉันก็บอกแล้วไงว่าให้แลกกัน ครั้งนี้มาเบิกยิงฉุบกันนะ ใครเป็นคนแรกจะได้เปิดฝา อ๋อ เราออกกรรไกรอ่ะ งั้นเปิดพร้อมกันละกัน ว้าว มันคือช็อกโกแลต ของเธอก็เหมือนกันเหรออ๋องั้นก็มาลองกัน ได้เลย ฉันชอบช็อกโกแลต โอ้ยอ๋อนี่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ มันแข็งเกินไป มันคืออะไรเนี่ย จูลี่ดูของเธอสิ ได้เลย มองแวบแรกดูเหมือนช็อกโกแลตนะ แต่มันไม่ใช่แค่ช็อกโกแลตธรรมดา แต่มันคือ palette อายแชโดว์และมันก็อร่อยเกินบรรยายอะฉันชอบแบบนี้มากกว่า ว้าว ดูน่าอร่อยอะแค่มองก็น้ำลายไหลแล้ว มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อละ ฉันกินฝาไปแล้ว ทีนี้มาลองอายแชโดว์กัน เอาสีออกมาให้หมดแล้วก็ลอง โอ้โห อร่อยมากๆ ฉันชอบ และทีนี้ฉันก็มีฟันเป็นหลายสี ฮะ ฟันของเธอตลกแล้วก็สดใสมาก เหลือแค่ต้องกินให้หมดเท่านั้น โอ้โห นี่มันคือแปรง มาลองกัน อร่อยจังเลย แล้วก็ส่วนที่สองของ palette บริตนี่ต้องการอะไร เธออยากลอง palette งั้นเหรอ ไม่มีทาง ฉันไม่แบ่งหรอกนะ มันอร่อยเกินไปโอ้ยเพื่อนของฉันขี้งกจริงๆ แต่ฉันมี palette จริงๆ หมายความว่าฉันสามารถลองแต่งหน้าให้สวยสดใสได้ และฉันจะกลายเป็นสาวน้อยที่สวยที่สุด พร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันดู100 เต็ม 100สวยงาม เธอคิดว่าไงล่ะจูลี่ ว้าว เมคอัพของเธอปังมากฉันอยากปังเหมือนกันนะบริตนี่แต่งหน้าให้ฉันหน่อยได้ไหมไม่มีปัญหา แค่แป๊บเดียวก็แต่งเสร็จแล้ว แต่ที่จริงฉันอยากเอาคืนยาตะกะนี่ เธออยากแต่งหน้าสวยๆ เพราะงั้นฉันทำให้เธอสวยแล้วก็ตลกด้วย ฮะ เอากระจกไปดูสิ มาดูกัน เฮ้ย เธอทำอะไรลงไปเนี่ยบริตนี่ นี่มันสยองมากเลยอะเธอคิดว่าตลกหรือไงกัน ไม่ตลกเลยนะ ลาก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชม อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะ หากอยากเป็นคนแรกที่ได้รับชมวิดีโอที่ดีที่สุด และบอกพวกเราได้ในคอมเมนต์ว่าอะไรทำให้เธอตลกมากที่สุด แล้วเจอกันใหม่นะ บาย